สวัสดีค่ะคุณพี่ป่วยเป็นอะไรคะ มะเร็งไทมัสนะคะอายุเท่าไหร่คะ51เมื่อ57เมื่อประมาณนี่มาครั้งที่3แล้วใช่ไหมเมื่อประมาณเดือนไหนนะที่พี่มาอาการตอนนั้นคือแบบนั่งวีลแชร์มาเลยนะ ประมาณ3 เดือนก่อนนะนั่งวีลแชร์มาเลยแล้วก็พูดไม่ได้ หายใจไม่ออกแต่วันนี้พูดได้เอาที่คอให้คุณผู้ชมดูหน่อยเพราะว่ามัน อ๋ออันนี้แปลว่าอาการหายใจคล่องอ๋อก็เลยพูดได้วันนี้เดินได้ป๋อเลยหน้าตามีความสุขอ้วนขึ้นตั้งหลายกิโลใช่ไหมพี่ อ้วนขึ้น3 กิโลเลยเพราะว่า สบายขึ้นหายอาการเจ็บปวดก็หาย ใช่ไหมอาการเจ็บปวดที่ว่า ปากเน่าก็หายแล้วก็คอตรงนี้ก้อนมะเร็งที่แบบว่าเป็นก้อนอุดตรงนี้ก็เล็กลงเล็กลงเดี๋ยวต่อไปมันก็จะหายเป็นปกติเนาะเอาอวยพรให้คนที่เขาบริจาคเงิน นะ โอเคค่ะโอเคค่ะนะก็คุณผู้ชมก็คุณสุภาพสตรีท่านนี้ มา3 ครั้งแล้วมาเมื่อ3 เดือนก่อน แล้วเราก็ บริจาคไปเคสนี้3 ครั้งนี้รวมเกือบ 200,000 นะคะเกือบ 200,000 ก็ ต้องขอบคุณ พี่น้องประชาชนที่บริจาคเข้ามานะคะขอบคุณแทนผู้ป่วย รายนี้คุณสุภาพสตรีท่านนี้นะคะป่วยเป็นมะเร็งต่อมไทมัส มาตอนแรกนั่งวีลแชร์มาเลย พูดไม่ได้ผอมเหมือนคน ภาษาชาวบ้านเขาเรียกใกล้ตายอ่ะ แล้วมาคราวนี้ยิ้มได้ดวงตาเขามีประกายแจ่มใส หน้าตาแล้วเขาอ้วนขึ้น3 โลแล้วเดินได้ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยที่ บริจาคเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสุนินหมอเทวดาหมอทำฟันที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเจ้าของสุนินเดนทัลคลินิกแล้วก็มาดามปูจาสวยที่สุด เป็นภรรยาของหมอสุนินนะคะ บริจาคมาทั้งหมด 170,000 บาท ขอขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์ PL Skincare PL Skincare เจ้าของเซรั่มดากอนบัตบริจาคมา 60,000 บาท ขอขอบคุณ ทีน่าสรพงษ์ เจ้าของบริษัท ไดมอนด์168กะลัดหรือเจ้าของเพจ ทีน่าแบรนด์เนม168หรือเจ้าของเฟซบุ๊กณภาพัฒน์ละหง คนที่เป็นข่าวเรื่องกระเป๋าแอร์เมสชื่อดังเนี่ยบริจาคมา 66,000 บาทขอบคุณลุงพล โพทะเลบางปูเจ้าของสวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการ บริจาคมา 37,000 บาทขอขอบคุณพี่นกร้านครัวดอกไม้ป่าถนนราชมังคลาหลังโรงแรมเวลใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม บริจาคมา 45,000 บาทนะคะขอบคุณปัชนนท์เขียวชัยภูมิบริจาคมาไปรวบรวมเพื่อนๆมา 10,000 บาทขอบคุณคุณครูนาตยาทองคำสะอาดคนนี้เป็นครูสอนหนังสือไปเรียอะไรนักเรียนมาได้บริจาคหลายครั้งเลยรวมเป็น 3,300 บาทขอบคุณ ลูกชายเจ๊คิมเขียงหมูตลาดยิ่งเจริญ เราหะเรืองยศ จำชื่อไม่ได้ความจำแม่เสื่อม ลูกชายเจ๊คิมแม่ นามสกุลเราหะเรืองยศแต่เจ้าของเขียงหมูตลาดยิ่งเจริญนี่ก็เอานาฬิกามาให้แม่ประมูลเอาแหวนเพชรมาให้แม่ประมูลเอาเงินมาบริจาคแล้วก็ถูกหวย เขาบริจาคแล้วเขาถูกหวยตั้งหลายแสน เขาก็มาบริจาคเพิ่ม เขาขอบคุณมากๆบริจาคมาทั้งหมด 8,000 บาทนะคะ ขอบคุณป้าตาเอากำไรหยกมาบริจาคให้แม่เอามาประมูลเอาเงินเข้ากองทุน ขอบคุณ พี่อิงออนนี่ก็สามีเขาป่วยเป็นมะเร็งและตายเขาก็เลยเอากำไรหยกอะไรมาให้แม่ประมูลเพื่อเงินเข้ากองทุนเพื่อที่จะส่งผลบุญนี้ไปยังสามีเขาที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งนะคะ อีกเยอะที่บริจาคเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นการวิภากรเสกโลโซก็ เอาของมาให้แม่แม่ก็เอามาประมูล ก็ได้เงินมา 4,000 กว่าบาทก็เข้ากองทุนขอบคุณมาดามปูจาไปเที่ยวอินเดียก็เอาผ้าพันคอมาให้แม่ซื้อมาฝากแม่ เอากระเป๋าซื้อมาฝากแม่แม่ก็เอามาประมูลได้ 3,000 บาท ยังประมูลไม่หมดยังมีกำไรข้อมืออีก เกือบ10 อันแล้วก็ยังมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งยังประมูลไม่หมดเพราะว่ามันติดช่วงสงกรานต์นะคนไปเที่ยวกันหมดแม่ก็เลยเก็บไว้ก่อน ก็ขอบคุณทุกๆท่านทั้งที่ท่านที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณเจ๊หนึ่งบางปูภรรยาอดีตสามีเจ๊หนึ่งบางปูให้พระหลวงพ่อพัดมาแม่ก็เอามาประมูลได้เงินมาหลายหมื่นก็เอาเข้ากองทุนหมดเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านทั้งที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามที่บริจาคเข้ามาแล้วแม่เอามาประมูลนะคะ ขอบคุณมิกวันเฉลิมขอบคุณสุกัญญาสว่างจิต นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญใครที่อยากจะร่วมบริจาคก็โอนเงินมาที่เบอร์นี้เลย เพราะว่าเราต้องใช้เงินเยอะเป็นสิบสิบล้านนะเพราะว่าผู้ป่วย ครั้งเดียวมันไม่หายนะแล้วคนหนึ่งก็ต้องใช้งบเกือบ500,000นะ นี่ค่ะเบอร์บัญชีนะคะ 0051108280 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจานะคะ นี่ค่ะ โอนแล้วส่งสลิปมาที่ Line @lina.gang นะคะอันนี้ Line QR code ค่ะเราก็จะทำแบนเนอร์ประกาศเกียรติคุณของท่านนะคะ เราจะทำแบนเนอร์ประกาศเกียรติคุณของท่านค่ะ